สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาส่องรอยร้าวที่อาจจะซ่อนอยู่เบื้องหลังความสำเร็จของบริษัทที่ดูเหมือนกำลังไปได้สวยกันครับ มาดูกันเลย คือพอเข้าสู่ปี สองพันยี่สิบหก เนี่ยบรรยากาศตลาดหุ้นสหรัฐมันคึกคักมากเลยนะครับดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ก็พุ่งขึ้นต่อเนื่องทุกอย่างดูดีไปหมด จนบางทีก็อาจจะทำให้เราชะล่าใจไปหน่อย แต่ก็นั่นแหละครับ พอมันดูดีเกินไปมันก็น่าสงสัยใช่ไหมครับว่า เอ๊ะใต้พรมสีเขียวผืนใหญ่เนี่ย มันมีอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่า มีบทวิเคราะห์ชิ้นหนึ่งครับ เขาชี้ให้เห็นรอยร้าวที่กำลังก่อตัวแบบเงียบๆเลย ในหุ้นที่หลายคนกำลังชอบกันอยู่ เอาละครับ เรามาเริ่มเจาะลึกกันเลยดีกว่า เราจะมาถอดรหัสกันว่าทำไมถึงมีคำแนะนำให้ขายหุ้นขวัญใจมหาชน สาม ตัวนี้ Uber Rivian แล้วก็ Affirm เพื่อจะได้เข้าใจความเสี่ยงที่บางทีเราอาจจะมองข้ามไปครับ มาเริ่มกันที่ตัวแรกเลย Uber กับสิ่งที่เขามองว่าเป็นความเสี่ยง เป็นการเดิมพันครั้งใหญ่กับอนาคตของเทคโนโลยีเลยทีเดียว ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ครับ ในขณะที่คู่แข่งอย่าง Waymo ของ Google หรือแม้แต่ Tesla เนี่ยเขาทุ่มงบมหาศาลเพื่อพัฒนารถยนต์ไร้คนขับ แต่ Uber กลับตัดสินใจขายแผนกนี้ทิ้งไปเมื่อหลายปีก่อน มุมหนึ่งก็มองว่า เออ ฉลาดนะ ลดต้นทุน โฟกัสกำไร แต่อีกมุมกลับมองว่านี่อาจจะเป็นความผิดพลาดครั้งประวัติศาสตร์เลยก็ได้ บทวิเคราะห์เขาชี้ให้เห็นเลยครับว่า ในอนาคตเนี่ยคนที่กุมอำนาจตัวจริงในโลกของรถยนต์ไร้คนขับ หรือ เอ วี ก็คือคนที่เป็นเจ้าของเทคโนโลยี เป็นเจ้าของ เอ ไอ ไม่ใช่ตัวแอปพลิเคชันที่เป็นแค่ตัวกลาง และนี่คือภาพที่ชัดมาก ลองนึกตามง่ายๆนะครับ ถ้า Waymo มีกองทัพรถไร้คนขับเป็นหมื่นเป็นแสนคัน ทำไมเขาต้องยอมจ่ายส่วนแบ่งก้อนโตให้ Uber ด้วยล่ะครับ จริงไหม สุดท้าย Uber อาจจะมีสภาพไม่ต่างจากเว็บจองโรงแรม ที่ได้แค่ค่าคอมมิชชั่นเล็ก ๆ น้อย ๆ เท่านั้นเอง แล้วสิ่งที่ Uber อาจจะพลาดไปมันใหญ่ขนาดไหน ดูตัวเลขนี้ครับ สี่จุดสี่ห้า ล้านล้านดอลลาร์ นี่คือขนาดคาดการณ์ของตลาดรถยนต์ไร้คนขับทั่วโลก ภายในปี สองพันสามสิบสี่ เป็นตัวเลขที่มหาศาลจริง ๆ และที่โหดยิ่งกว่านั้นคืออัตราการเติบโตเฉลี่ยต่อปี หรือ ซี เอ จี อาร์ ที่คาดว่าจะสูงถึง สามสิบหกจุดสามเปอร์เซ็นต์นี่มันคือเค้กก้อนมหึมาที่ Uber อาจจะไม่ได้ส่วนแบ่งอย่างที่นักลงทุนเคยคาดหวังไว้แต่แรกเลย โอเคครับ เราไปต่อกันที่เคสที่ สอง เลยดีกว่า คราวนี้เป็นความเสี่ยงที่มาจากข้างในตัวบริษัทเองเลย นั่นก็คือ Rivian บทวิเคราะห์ใช้คำที่แรงมากนะครับ เขาเรียก Rivian ว่าเป็นเครื่องจักรเผาเงินทุน ฟังดูโหดนะ แต่ก็สะท้อนปัญหาได้ตรงจุดมาก ปัญหาก็คือโมเดลธุรกิจตอนนี้เนี่ยขาดทุนทุกคันที่ขายออกไปครับ พูดง่ายๆคือยิ่งขายเยอะก็ยิ่งขาดทุนเยอะ บางคนอาจจะเถียงว่า เฮ้ยเทสลาตอนแรก ๆ ก็เผาเงินเหมือนกัน ใช่ครับ แต่บริบทมันต่างกันคนละเรื่องเลย ตอนที่เทสลาเริ่มต้น ตลาด อี วี ยังใหม่มาก การแข่งขันยังไม่ดุเดือด แต่ Rivian กำลังพยายามจะเกิดในยุคที่ตลาด อี วี เข้าสู่สงครามราคาเต็มรูปแบบไปแล้ว อำนาจในการตั้งราคาสูงๆ แบบที่เทสลาเคยทำได้ มันไม่มีแล้ว แล้วพอบริษัทต้องเผาเงินไปเรื่อยๆ เพื่อให้อยู่รอด ก็ต้องระดมทุนเพิ่ม ซึ่งมันก็นำไปสู่สิ่งที่เรียกว่า dilution effect หรือก็คือผลกระทบที่ทำให้หุ้นของเราถูกทำให้เจือจางลง ในบทวิเคราะห์เขาเปรียบเทียบได้เห็นภาพมากครับ มันเหมือนกับว่าเรามีน้ำหวานอยู่แก้วหนึ่ง ทุกครั้งที่บริษัทออกหุ้นใหม่เพื่อระดมทุน ก็เหมือนกับการเติมน้ำเปล่าลงไปในแก้วของเราเรื่อยๆ ความหวานหรือก็คือมูลค่าหุ้นของเรา มันก็จางลงจางลงทุกครั้งที่เติมเลยครับ บทสรุปที่เฉียบคมสำหรับ Rivian ก็คือ การถือหุ้นตัวนี้ตอนนี้เนี่ยไม่ต่างอะไรกับการกำลอตเตอรี่ไว้ในมือที่โอกาสถูกรางวัลมันลดน้อยลงไปเรื่อยๆ ทุกครั้งที่ประกาศผลประกอบการออกมาแล้วบริษัทยังคงเผาเงินสดไม่หยุด เอาละครับ มาถึงกรณีศึกษาสุดท้ายกันแล้ว กับ Affirm บริษัทฟินเทคที่ให้บริการซื้อก่อนจ่ายทีหลัง ซึ่งบทวิเคราะห์เตือนว่าความเสี่ยงของบริษัทนี้ มาจากปัจจัยภายนอกที่ควบคุมไม่ได้เลย สิ่งที่บทวิเคราะห์ชี้ให้เราดูก็คือตัวเลขหนี้เสียในระบบเศรษฐกิจครับ โดยเฉพาะอัตราการผิดนัดชำระหนี้บัตรเครดิต กับสินเชื่อรถยนต์ที่กำลังพุ่งสูงขึ้นชัดเจนเลย ตัวเลขพวกนี้มันเหมือนนกขมิ้นในเหมืองถ่านหินที่กำลังส่งสัญญาณเตือนว่าสุขภาพทางการเงินของผู้บริโภคโดยรวมกำลังอ่อนแอลง แล้วทำไมถึงเจาะจงมาที่ Affirm ล่ะ ก็เพราะว่าฐานลูกค้าของ Affirm มีความเปราะบางมากครับ ธุรกิจของเขาพึ่งพาลูกค้ากลุ่มที่มีความเสี่ยงด้านเครดิตสูง หรือที่เรียกว่ากลุ่มซับไพรม์ซึ่งก็คือกลุ่มลูกค้าที่มีประวัติทางการเงินไม่ค่อยดีเท่าไหร่ และประเด็นสำคัญก็คือ ลูกค้ากลุ่มนี้แหละครับ คือกลุ่มที่จะโดนผลกระทบเป็นกลุ่มแรก และโดนแรงที่สุดเลยเวลาเศรษฐกิจชะลอตัว เหมือนเป็นด่านหน้าที่ต้องรับแรงกระแทกของพายุเศรษฐกิจก่อนใครเพื่อนเลยครับ พอเอาไปเทียบกับสถาบันการเงินใหญ่ ๆ นะครับ เราจะเห็นความแตกต่างชัดขึ้นไปอีก Affirm ไม่ได้มีฐานทุนที่แข็งแกร่ง หรือมีกันชนทางการเงินที่หนาเตอะเหมือนธนาคารพาณิชย์ใหญ่ๆสำหรับ Affirm แล้วเนี่ย แค่การผิดนัดชำระหนี้ที่เพิ่มขึ้นนิดเดียว ก็อาจจะส่งผลกระทบต่อสถานะทางการเงินของบริษัทได้อย่างรุนแรงและรวดเร็วมาก พอฟังครบทั้ง สาม ตัวแล้ว ภาพมันชัดขึ้นมากเลยนะครับ เราได้เห็นรอยร้าว สาม แบบที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง สรุปได้ว่า Uber คือความเสี่ยงจากการเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยี ส่วน Rivian เป็นความเสี่ยงจากปัจจัยภายในโดยตรงเลย คือเรื่องโครงสร้างต้นทุน และสุดท้าย Affirm คือความเสี่ยงจากปัจจัยมหภาค และหนี้ผู้บริโภค ซึ่งเป็นพายุที่ก่อตัวมาจากข้างนอก ทั้งหมดนี้มันก็ตอกย้ำข้อคิดสำคัญครับว่าปี สองพันยี่สิบหก อาจจะไม่ใช่ปีที่เราจะใช้กลยุทธ์ ซื้อแล้วถือลืมได้กับหุ้นทุกตัวต่อไป ก่อนจะจากกันไปมีคำถามชวนคิดให้ได้นำไปต่อยอดกันครับ บทวิเคราะห์นี้เน้นไปที่เหตุผลในการขาย แต่ถ้าเราลองพลิกเหรียญมองอีกด้านล่ะครับ จากแนวโน้มความเสี่ยงทั้งหมดที่เราคุยกันมาคำถามก็คือ อะไรคือคุณสมบัติ หรือกลยุทธ์ที่จะทำให้บริษัทหนึ่งกลายเป็นผู้ชนะตัวจริงในสภาวะแวดล้อมที่เต็มไปด้วยกับระเบิดแบบนี้ครับ เราควรจะมองหาอะไรในบริษัทที่เราจะลงทุน ท่ามกลางความเสี่ยงเหล่านี้ครับ